สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบ 8 ทีม นัดที่ 2 คืนวันอังคารที่ 15 เมษายน 2568 แอสตันวิลล่าพบกับเปแอสเช โดยนัดแรกวิลล่าแพ้มาก่อน 1-3 ขณะที่ดอร์ทมุนด์จะพบกับบาร์เซโลนา นัดแรกดอร์ทมุนด์แพ้ 0-4 โดยทั้งสองคู่ลงแข่งขันในเวลา 2 นาฬิกา คืนวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 เรอัลมาดริดเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล โดยนัดแรกมาดริดแพ้มาก่อน 0-3 อีกคู่อินเตอร์มิลานพบกับบาเยิร์นมิวนิก โดยนัดแรกอินเตอร์ชนะมาก่อน 2-1 โดยทั้งสองคู่ลงแข่งขันในเวลา 2 นาฬิกา ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ